วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เรื่องโซ่อาหาร นักเรียนคงทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าโซ่อาหารคืออะไร โซ่อาหารก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มีการถ่ายทอดลำดับพลังงานจากพืชไปสู่สัตว์กินพืช และจากสัตว์กินพืชไปสู่สัตว์กินเนื้ออีกทอดหนึ่ง หรือก็คือการกินกันเป็นทอดๆ สิ่งมีชีวิตในโซ่อาหารแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ประกอบด้วย ผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลาย ผู้ผลิตคือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ นั่นก็คือ พืช ซึ่งพืชมีการสังเคราะห์แสงเป็นการสร้างอาหาร ผู้บริโภคคือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องอาศัยการกินสิ่งมีชีวิตอื่น เช่น ผู้บริโภคที่กินพืชเป็นอาหาร ได้แก่ วัว กวาง และกระต่าย ผู้บริโภคที่กินสัตว์เป็นอาหาร ได้แก่ สิงโต เสือ และไฮยีน่า ผู้บริโภคที่กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหารได้แก่ มนุษย์ นก และไก่ ผู้ย่อยสลายจะทำการย่อยทั้งซากพืชและซากสัตว์ เพื่อให้เกิดการเป็นแร่ธาตุกลับสู่ธรรมชาติ เช่น เห็ด รา จุลินทรีย์ มาดูตัวอย่างของโซ่อาหารจะมีลักษณะเป็นเส้นตรง ประกอบไปด้วย ข้าวเป็นผู้ผลิต ไก่เป็นผู้บริโภคพืช งูเป็นผู้บริโภคอันดับที่2 และเหยี่ยวเป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้าย
วิทย์จี๊ดจี๊ด
วันนี้จะชวนนักเรียนทุกคนมาร่วมกันทำกิจกรรม วิทย์จี๊ดจี๊ดถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย
เรียนสังเกตภาพแล้วจำแนกผู้ผลิตและผู้บริโภค เฉลย ผู้ผลิตได้แก่หญ้าและต้นข้าว ผู้บริโภคได้แก่หนอน ตั๊กแตน นก ไก่ งู และกบ กิจกรรมวิจิตจี๊ดสังเกตแผนภาพโซ่อาหารแล้วเติมคำตอบใครในโซ่อาหารจากแผนภาพ เฉลย ผู้ผลิตคือหญ้า ผู้บริโภคพืชคือตั๊กแตน ผู้บริโภคอันดับที่2คือกบ และอันดับสุดท้ายคือนก จากแผนภาพ เฉลย ผู้ผลิตคือต้นข้าว ผู้บริโภคพืชคือเป็ด ผู้บริโภคอันดับที่2คืองู และอันดับสุดท้ายคือเหยี่ยว ความสัมพันธ์ของโซ่อาหารหลายๆโซ่อาหารมารวมกัน เรียกว่าสายใยอาหาร